ครับสวัสดีครับ ผมฉลองใจพันธ์นะครับออยู่บ้านทุ่งดะเปรี้ยวอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ครับเมื่อก่อนนี้ทำนาครับเมื่อก่อนเดิมทีทำนา พื้นที่ตรงนี้ก็ทำนานะครับ ที่ปลูกอ้อยอยู่นี้ก็ทำนาด้วยสิ่งที่เมื่อก่อนเคยเป็นผู้ช่วยอยู่ สิบห้า ปี หลังจากนั้นก็ไปดูงานศึกษาดูงานเห็นหลายๆสถานที่ ก็มีใจอยากจะกลับมาทำแปลงเพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนในชุมชนได้ดูพื้นที่ทั้งหมดหกไร่หนึ่งงานครับแต่ที่ทำเป็นแปลงโคกหนองนานี่ สามไร่ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสวนผสมผสานแล้วก็เหลือทำนาเป็นข้าวมะลิเป็นข้าวปลอดสารในแปลงส่วนที่เป็นสวนผสมผสานก็จะมีมะม่วง มะละกอมะพร้าว ขนุนเงาะ ครับส่วนแปลงตรงนี้นะครับเดิมทีเป็นการสนับสนุนจากของจังหวัด ซึ่งเป็นโครงการโคกหนองนาโมเดล ซึ่งในอำเภอพรหมพิรามมีผมคนเดียวที่เป็นคนไปอบรมเป็นครั้งแรกเลย พออบรมกลับมาเสร็จแล้วไม่มีงบประมาณขุดผมก็รอรอจนมาได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งไปอบรมอีกครั้งที่ตรงวงคล้องผู้ใหญ่ชาญมั่นฤทธิ์เสร็จแล้วก็มาได้งบประมาณขุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมแล้วสองปีที่ทำนี้หลังจากที่ผมทำเสร็จมา ก็มีอาจารย์วิมลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวิบูลสงครามซึ่งได้เข้ามาติดต่อผมว่า อยากจะทำโครงการมาส่งเสริมให้เป็นฐานเรียนรู้ ของโคกหนองนาโมเดลก็เลยตกลงเพราะผมตั้งใจทำอยู่แล้วอ้อยจริงๆแล้วผมไม่ได้ปลูกเป็นพื้นที่เหมือนกับเป็นเป็นธุรกิจ ผมทำเพื่อเสริมหนึ่งอย่างน้อยในโครงการของโคกหนองนาโมเดลก็จะต้องปลูกผักปลูกพืชทุกชนิด ดังนั้นผมก็เลยเอาอ้อยเข้ามาเสริม พอเมื่ออ้อยมีแล้วก็ยังคิดอยู่ต่อยอดว่าเราจะทำอ้อยยังไงให้มันมีประโยชน์ ก็ดังนั้นก็เลยไปซื้อเครื่องคั้นน้ำอ้อยมาเสร็จแล้วผมก็มาแปรรูปเป็นน้ำอ้อยสดคั้นขาย ก็อยู่ที่ขวดห้าบาทกับสิบบาทที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ก็จะมีออเดอร์เข้ามาอยู่เรื่อยๆหลังจากที่พอปลูกอ้อยเสร็จเอามาแปรรูปเป็นน้ำอ้อยเสร็จแล้วก็คิดต่อยอดเอามาแปรรูปเป็นน้ำอ้อยไซรัปพอได้น้ำอ้อยไซรัปแล้วก็มาแปรรูปมาเป็นน้ำตาลก้อนซึ่งขายอยู่ในตอนนี้ก็ขายอยู่ที่โลละห้าสิบบาท ขั้นตอนแรกเราก็นำอ้อยมาล้าง พอล้างสะอาดเสร็จแล้วก็เอามาเข้าเครื่องเป็นเครื่องหีบน้ำพอได้น้ำอ้อยมาเสร็จก็เอามาลงกระทะเคี่ยวเคี่ยวเพื่อให้มันจับตัวเป็นน้ำอ้อยเป็นก้อน ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครับกว่าจะเป็นน้ำตาล ขั้นตอนที่มันเริ่มทีแรกมันจะเกิดขึ้นเป็นฟองก่อน ใช้กระชอนตักออก พอตักออกเสร็จแล้วเราก็รอไปอีก เสร็จแล้วก็ยังเอาไม่ได้อยู่ ก็ต้องรออีกรอจนกว่ามันจะยุบตัว พอยุบตัวมันจะเริ่มขึ้นเป็นผุดปลาหมอ อ่าขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนกับคล้ายๆมันเริ่มเริ่มเหนียวตัว เราอยากรู้ว่ามันมันได้หรือยังที่จะเป็นน้ำตาล เราก็ไปหยดใส่น้ำหยดใส่น้ำมันจะปั้นก้อนได้เลย แสดงว่าตรงนั้นเริ่มเป็นละเป็นน้ำตาลแล้วเราก็ยกลง ยกลงไปคนอีกเพื่อให้มันเย็น เย็นก่อนที่เราจะไปใส่พิมพ์ ตอนนี้ซึ่งในชุมชนจะรู้จักก็มาเอาสั่งเอาไปทำเป็นอาหารอยู่โลที่ห้าสิบบาท ปัญหาอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่เนี่ยผมปลูกได้สองปีเนี่ยพอหน้าฝนปุ๊บมันจะมีส่วนเลยมีปัญหาในเรื่องของต้นจะล้ม เพราะเราไม่ได้ปลูกที่ที่ดินเป็นพื้นเดิมเป็นพื้นดินที่ยกยกขึ้นมาเนี่ยพอมันเบ็ดพุ่มใหญ่ปุ๊บมันจะล้มนี่คือปัญหาถ้าใครที่จะคิดจะทำตรงนี้ก็ต้องศึกษาในเรื่องปัญหาตรงนี้เลยถ้าใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาเรียนรู้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยโทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ สามครับก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ ห้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ติดต่อที่ผมได้เลยฉลองใจพันธ์